ตามมาดูผลงานชิ้นโบแดงนะคะ ที่ลงมือทำไปเมื่อวันที่ 7 มกราวันนี้วันที่ 9 มกรานะคะ มาดูซิผลงาน <laughs> เรียบร้อยดีใช่ไหมคะ นี่ค่ะก็คือตะข่ายนะคะ หรือว่าสแลมนะคะ มากั้นกันไก่ไม่ให้ไก่เข้าไปในสวนของพ่อ เรามาเช็คความเรียบร้อยว่าปลอดภัยดีไหม นั่นไง แม่ไก่อยู่ด้านนอก <laughs> เรามาดูภายในสิคะ <laughs> จะเหลืออะไร <laughs> ดูสิ เหลือไหม จะเหลือไหม แม่อยู่ข้างนอกนะคะ ฝั่งซ้ายมือแม่อยู่ข้างนอก แล้วเราก็มาดูสิคะ เรามาดูภายในค่ะ <laughs> ภายในสวนนะคะ ด้านในแปลงผักของพ่อฝั่งโน้นนะคะ ขวามือยังปลอดภัยดี แต่เรามาดูริมตะข่ายสิคะ นี่ลูกของแม่โอเลี้ยง ออกไปเลย ออกไปเลย ไอตัวแสบทั้งหลาย ออกไปเลย เด็กๆ ซน ออกไปเลย ออกไปเลย ออกไป พากันออกไปเดี๋ยวนี้เลย นั่นๆๆมาทางไหนก็ไม่ออกทางเดิมนะ หาทางออกไม่เป็นอีก แสบจริงๆ ดู แม่เราอยู่ฝั่งนู้น ถ้าลูกไม่ออกไปนะแม่มันก็จะมุดเข้ามาหาลูก สุดท้ายก็เข้ามาย่ำผักพ่อ นี่ อุตส่าห์กั้นซะอย่างดีละ วุ่นวายจริงๆเนี่ยแปลงผักพ่อเนี่ย โดนมันเขี่ยมาล้อมมาแล้มหมดแล้ว บินออกบินออก ออกไปเลย โอเลี้ยงเอาลูกไปเลย ไปเลย ออกไปสวนไปเลยทำที่ท่าไหนออกไปให้ได้ลูกเก่งเก่งบินออกไป บินออกไป บินออกไปบินออกไปลูก ออกไปเลย ออกไป ชิว ออกไปเลย ออกไป พากันออกไปเลย ดูซิออกไปได้ไหม ออกไป ชิว ออกไป ออกไป ออกไปเลยจอมซนตัวนี้จับไว้ในมือ ตัวนี้จับไว้ในมือ น้องน้ำชา อยู่ในนี้ก่อนนะลูกนะ ออกไป ไอ้สี่ตัวออกไป หนูไม่ต้องกลัวนะลูกนะโอ้ลูก ออกไป ไอ้สี่ตัวนี้ออกไป ยังอีก ยังออกไม่ได้อีก ออกไปเลย หาทางออกไปเลย ไป ไป พากันออกไปเลย ไหน ทางออกอยู่ตรงไหน หนูเข้ามาทางไหนล่ะเมื่อกี้เนี่ย ออกไป ออกไป หาทางออกเลย หาทางออกเลยออกไม่ได้อีก ออกไม่ได้อีก ยังหาออกไม่ได้อีก <laughs> มันเที่ยวมันจริงเลย ทางออกแล้วน่ะ หาทางออกไม่เป็นแล้วน่ะ นี่ออกทางนี้ลูก ออกทางไหน ออกทางไหน ออกยังไม่ได้เห็นไหม ที่เข้ามาเข้ามาได้ ที่ออกออกไม่ได้ <laughs> พาลูกออกไปเลยโอเลี้ยง ออกไป พาลูกออกไป ออกไป พาลูกออก ออก เดี๋ยวแม่เปิดให้ เดี๋ยวแม่เปิดให้ ออก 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 ออกทางไหน ออกทางนี้เร็ว เปิดให้แล้ว ออกไป ไป พากันออกไปเลยไป ไปพาลูกออกไป ไปออกไปข้างบนนู่นไปขึ้นไปลูกไป ไป พาลูกขึ้นไป ไปพาลูกขึ้นไปนู่นออกไปนู่นออกไปออกไป ไป ไปโอเลี้ยงออกไป ไป ไปตัวเล็กก็ออกไป ไป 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 ไปกันให้หมดเลย ซนจริงๆ